เนสกาแฟโปรเทค ProSlim แลคตาซอย ที่วู้ดดี้ได้แชร์เรื่องราวของคนทางบ้านนะครับที่สมัครเข้าร่วมแคมเปญ New You กับ ProSlim และ ChocoShape เนี่ยแคมเปญที่จะมาทำให้คนไทยทั่วทั้งประเทศมีสุขภาพดี แล้วก็มีความมั่นใจกันทุกคน เช้าวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งตัวอย่างเรื่องราวที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามาร่วมแคมเปญนะแจ็คนะ
ครับผม
วันนี้เป็นเรื่องของคุณกิฟต์นะครับพีมเหลืองรัชนาถนะครับ
ฮะ
คุณกิฟต์เนี่ยยังไงนะแจ็คเล่าสิ
ตอนนี้นะครับคุณกิ๊กเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
ครับ
น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลครับผม
อ่า
เนี่ยไปชั่งน้ำหนักกันนะฮะกับพี่น้องครับผม
เขาเขาเขาชั่งหรือไม่ชั่งนะ
ชั่งครับผม
อ่านะครับเนี่ยเพราะสมัยก่อนชั่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าชั่ง
อ่า อ๋อไม่กล้าชั่งครับผม
เออเดี๋ยวนี้ไม่กล้าชั่งแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าถ้าเธอผอมจะสวยมาก
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบหก ปี แต่ว่าจากปัญหาน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเธอเริ่มมีอาการปวดเข่า แล้วก็กลัวว่าถ้ายิ่งนานไปแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวจะมีโรคอื่นเข้ามาแทรกซ้อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ส่งเข้ามา
ครับผม
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับคุณผู้ชมใครที่อยากจะหุ่นดีสุขภาพดี เพราะโอกาสแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ส่งคลิปหรือว่าภาพถ่ายของคุณ พร้อมบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจว่าทำไมถึงอยากหุ่นดีและสุขภาพดีมาที่เรา
ครับ
หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ woody talk dot com นะครับอย่ามัวแต่ลังเลนะครับรีบๆส่งกันเข้ามา
ครับผม
เพราะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในห้าเรื่องราวที่ได้รับคัดเลือก
ครับ
ให้มาอยู่ในแคมเปญกับเรานะพี่จิ๊กนะ
ครับ
จะได้หุ่นดีแบบพี่จิ๊กเอ่
ใช
อนะครับหุ่นอ่ะแบบดีแบบพี่จิ๊กหุ่นดีแบบพี่นุสบานะครับ
อ่า แล้วพี่ไฮเพราะว่าพี่ไฮต้อง
นะฮะ
อะไรล่ะ
โอ้
ทำไม
โอ้
นี่
ซ่อนเหรอซ่อนอ่ะ
ครับผม
ซ่อนเงื่อนซ่อนเงื่อน
ซ่อนเงื่อนพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะดื่มก่อนดีนะ
ครับ ก่อนดีนะครับผม